เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระมหาเวทผนึกมารซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยหัวข้อคอนเทนต์ความรู้สึกของผมทั้งหมดหลังจากที่ได้ติดตามมหาเวทผนึกมารมาเป็นเวลากว่า 3 ปี แต่จริงๆมหาเวทผนึกมารเนี่ยมีมาประมาณ 6 ปีครึ่งแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือในคลิปนี้เนี่ยเหมือนเป็นการพูดคุยกันครับว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ติดตามมหาเวทผนึกมารความรู้สึกเป็นไงและในตอนจบเนี่ยมันถูกใจผมมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับขอเข้ามาอยากรู้ในความรู้สึกส่วนตัวของผมเพราะโดยปกติเวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะหยิบยกความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวต่างชาติมาใช่ไหมล่ะเพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดจากความรู้สึกของผมคนเดียวเพียวๆทั้งคลิปเลยนะครับส่วนเรื่องคอมเมนต์ด่าประเด็นดราม่าความคิดเห็นชาวต่างชาติหรือคนไทยด้วยกันเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปหน้านะครับเพราะบอกได้เลยว่ามันดูเด็ดเผ็ดมันเดือดมากครับ <laughs> ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีการพูดคุยเนื้อหากันอย่างเต็มที่เพราะงั้นมันจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตอยู่แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับผมอ่ะไม่ได้ตามอ่านตั้งแต่ช่วงแรกๆนะก็คือเหมือนเคยอ่านบ้างแต่อ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคลิกกับตัวเองสักเท่าไหร่เว้ยก็เลยไม่ได้ตามอ่านต่อแต่ต้องขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเนื้อหามันไม่ดีนะเว้ยแต่แค่ว่าในช่วงเวลานั้นอ่ะผมมีการ์ตูนเรื่องอื่นที่อ่านแล้วผมรู้สึกสนุกผมชอบมากกว่าไม่ว่าจะเป็นมหาศึกคนชนเทพ Attack on Titan One Punch Man คือเรื่องพวกนี้ในช่วงเวลานั้นสำหรับผมอ่ะมันสนุกมากกว่ามหาเวทจริงๆเว้ยผมก็เลยทำการ drop มหาเวทผนึกมารไปก่อนนะครับแล้วผมมาสนใจอีกทีนึงในช่วงภาคอุบัติการณ์ชิบูย่าเว้ยเพราะมันจะมีแบบเหมือนเป็นพวกแฟนเพจ Facebook อะครับทำรูปมาแต่เป็นของชาวต่างชาตินะไม่ใช่คนไทยแบบว่าตัวละครที่ตายในอีเวนต์อุบัติการณ์ชิบูย่าพอผมเห็นภาพแล้วผมก็บอกว่าหุ้ยตัวละครแม่งตายเยอะมากเลยว่ะบวกกับช่วงนั้นกำลังอิน Attack on Titan อยู่ไงคือแบบเหมือนอาจารย์ผู้แต่งแม่งเขียนตัวละครตายได้อาจจะมีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้างแต่รู้สึกว่าอะไรที่มันดู real ๆหน่อยแบบฝั่งตัวดีก็ต้องตายแลกกับฝั่งตัวร้ายเหมือนกันอะผมชอบก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งแบบแปะโป้งไว้ในใจก่อนถ้าตามภาษาคนอ่านหนังสือด้วยกันเนี่ยเขาใช้คำว่าดองนั่นเองครับแต่ว่ามันก็เป็นดอง tier list ที่อยู่อันดับต้นๆไงกะจะกลับมาอ่านแต่สุดท้ายก็ลืมไปครับแต่ก็ได้ซื้อหนังสืออะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจนกระทั่งถึงช่วงตอนที่อนิเมะมาพอดีซึ่งผมจำได้ว่าช่วงที่อนิเมะมามันเป็นช่วงเดียวกันกับที่ผมกำลังดองมหาเวทผนึกมารพอดีก็คือเป็นอยู่ในช่วงเหตุการณ์ภาคอุบัติการณ์ชิบูย่านั่นแหละที่อนิเมะซีซั่น1มาและในช่วงนั้นนะครับคนอ่ะเขาเป็นกระแสมากเลยแบบอุ้ยอาจารย์โกโจหล่อมากหล่อมากผมคิดในใจว่า มันก็ดูหล่อเท่อะแต่ว่าโอ้โหมันยกเป็นวาระสามีแห่งชาติเลยอย่างนั้นเหรอคือถ้าให้มาเปรียบเทียบกับรีวายกูเอเลนกูกูรู้สึกว่ารีวายกับเอเลนกูอะมันน่าจะเป็นสามีแห่งชาติมากกว่าคือทุกคนนึกออกใช่ป่ะคือเราชอบการ์ตูนเรื่องไหนอะเราก็ต้องอวยการ์ตูนเรื่องนั้นถูกป่ะแต่สุดท้ายแล้วอะผมไปแพ้ให้กับตัวละครตัวหนึ่งเว้ยที่ดันไม่ใช่อาจารย์โกโจนะครับนั่นก็คือคุณนานามินั่นเองใครที่ตามช่องมาจะรู้ว่าผมอวยคุณนานามิมากๆคุณนานามิเนี่ยผมยกให้เป็นตัวการ์ตูน tier หนึ่งในใจผมเลยสำหรับเรื่องมหาเวทผนึกมารนะชอบมากกว่าอาจารย์โกโจยูจิหรือเมงุมิอีกครับขนาดสุคุนะที่ว่าเท่ๆ bad bad ตรงใจผมเนี่ยผมยังให้อันดับต่ำกว่าคุณนานามิอีกนะครับซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยได้กลับมาแตะมหาเวทผนึกมารอย่างจริงจังในช่วงที่ตอนอนิเมะซีซั่นที่1เนี่ยกำลังจะจบลงนั่นเองครับแล้วพอได้อ่านภาคอุบัติการณ์ชิบูย่าไปเฮ้ยเนื้อหามันสนุกว่ะแม่งมันว่ะ การต่อสู้แม่งแบบเทพมากๆเลยอ่ะคือแบบใส่มาได้ทุกอย่างแบบลงตัวใส่กันโคตรสุดแต่ก็ต้องเจอเรื่องราวที่ไม่คาดฝันที่ทำเอานอนซึมไปสักพักหนึ่งเลยนั่นคือตัวละครโปรดของผมคุณนานามิเนี่ยได้ตายไปในภาคอุบัติการชิบูย่านั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวอาจารย์เกเกะจนได้รู้ว่าตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยก็ไม่ได้อยากฆ่าคุณนานามิในภาคอุบัติการชิบูย่าหรอกแต่ว่ามันเป็นภาคที่จะต้องให้ตัวละครบางตัวยอมเสียสละตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถพัฒนาต่อไปได้นั่นคือยูจินั่นเองครับและทุกคนที่ติดตามช่องมาก็จะรู้ครับว่าผมเป็นเด็กยุค Gen Y เพราะงั้นผมจะโตมากับพวกการ์ตูนที่พวกพระเอกอ่ะค่อยๆพัฒนาตัวเองและแข็งแกร่งขึ้นคือไม่ได้มาปุ๊บแม่งเทพหรือได้ความเก่งจากระบบอะไรแบบเนี้ยคืออันนั้นอ่ะไม่ใช่สไตล์ผมเลยนะเว้ยมันอาจจะเป็นความชอบของน้องๆ Gen Z หรือ Gen Alpha ก็ได้แต่สำหรับ Gen Y ของผมอ่ะพระเอกถ้ามีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดเนี่ยเรารู้สึกโอเคเหมือนได้เติบโตไปพร้อมกันกับตัวละครพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยพอให้อภัยอาจารย์เกเกะเรื่องที่ฆ่าคุณนานามิเพื่อให้ยูจิเติบโตได้นะครับทีนี้หลังจากที่ตามเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารมานานใช่ไหมก็เริ่มมีการทำคลิปลงช่องนะครับจำได้เลยว่าในช่วงแรกแทบไม่มีคนดูเลยแต่ทำไปด้วยแบบใจรักเอาสนุกอยากแบ่งปันข้อมูลทั้งนั้นนะครับผมจำได้เลยว่าคลิปแรกเกี่ยวกับเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารในช่องอ่ะก็คือใครบ้างที่ถูกสุคุนะฆ่าตายไปซึ่งในช่วงที่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายของตัวเรื่องแล้วนะครับนั่นคือการต่อสู้ที่ชินจูกุนะเป็นช่วงประมาณกลางๆที่ตัวอาจารย์โกโจเนี่ยต่อสู้กับสุคุนะในร่างของเมงุมิแล้วนะและทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงตอนจบทีนี้เราจะมาพูดกันต่อว่าหลังจากผมติดตามมาผมรู้สึกยังไงกับเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารบ้างนะครับเอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวจากใจจริงๆนะครับไม่มีเฟกไม่มีแบบว่าพูดแบบเป็นกลางเลยนะสำหรับผมนะจบได้ดีแต่ดีในที่นี้เนี่ยคือไม่ได้ดีมากไม่ได้ดีเยี่ยมไม่ได้ดีเลิศแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระดับปานกลางพอใช้หรือแย่หรือโคตรแย่ถ้าสมมติทุกคนให้ผมแบบให้เป็นเกณฑ์คะแนนย้ำว่าแค่ตอนจบนะครับไม่นับเรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้นะผมให้อยู่ราวประมาณ6เต็ม10คือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะ คือผมรู้สึกประมาณว่ามหาเวทย์ผนึกมารอะในช่วงแบบถ้าเราแบ่งเป็นภาคๆนะก็จะมีภาคตอนแรกอุบัติการณ์ชิบูย่าจโดนล้างบางและการต่อสู้ที่ชินจูกุใช่ไหมผมว่า2ภาคแรกเนี่ยผมให้เป็นรูปแบบม้าจักรวาลเลยทุกคนเคยเห็นพวกมีมใน Facebook กันใช่ไหมครับที่เขาเปรียบเทียบแบบเป็นม้าไฟม้าเด็กวาดม้าจักรวาลคือผมให้ระดับม้าจักรวาลเลยส่วนภาคเจริญล้างบางเนี่ยผมว่าแม่งแบบไม่ค่อยสนุกอะคือเนื้อหามันดูเยอะจนเกินไปเว้ยมันดูเยอะแบบยัดเยียดจนทำให้เรารู้สึกไม่ได้จอยไปกับมันอะแล้วพอมาถึงภาคชินจูกุก็ยอมรับว่าการต่อสู้ในช่วงแรกของอาจารย์โกโจกับสุคุนะทำออกมาได้ดีนะแต่ถ้าดูองค์รวมของภาคการต่อสู้ชินจูกุผมก็คงให้เป็นแค่แบบ ม้าธรรมดาไม่ถึงขั้นม้าไฟอาจจะไม่แย่ถึงขั้นม้าเด็กวาดหรือจริงๆจะให้ม้าเด็กวาดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือความรู้สึกส่วนตัวเพราะงั้นถ้าพูดแล้วก็คือชอบช่วงครึ่งแรกมากกว่าช่วงครึ่งหลังครับประโยคนี้ผมเคยพูดในเรื่อง My Hero Academia ไปแล้วก็ไม่คิดเลยนะครับว่าจะได้มาพูดในเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารคือมันจบได้ดีแหละแต่มันไม่น่าจดจำใช่ครับอันนี้คือความรู้สึกของผมจากใจจริงเลยนะ คือตรงเนี้ยมันก็ต้องมีแบ่งคะแนนแยกนิดนึงนะ สมมติน้องๆถามว่าอะระหว่าง My Hero Academia กับ Jujutsu Kaisen เนี่ยชอบจบแบบไหนมากกว่า ผมก็คงต้องบอกว่าผมอาจจะให้คะแนนของ Jujutsu Kaisen มากกว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย My Hero มันจบดีกว่านะ Jujutsu แม่งดูจบแบบปลาหมอนเลยทำไมถึงให้คะแนนแบบนี้ เดี๋ยวผมอธิบายในมุมมองความรู้สึกส่วนตัวผมให้นะครับ ถ้าสมมติ My Hero ต้องให้คะแนนเนี่ยผมจะให้น้อยกว่ามหาเวทผนึกมารไม่เกิน 1 ยกตัวอย่างเช่นถ้ามหาเวทผนึกมารผมให้ 6 My Hero Academia เนี่ยมันจะอยู่ที่ 5 ถึง 5.5 ถ้าถามว่าทำไมใช่ไหม My Hero มันมีความขัดแย้งภายในตัวเนื้อเรื่องมันเอง แต่ว่ามหาเวทผนึกมารเนี่ยมันดันมีความขัดแย้งภายนอกเนื้อเรื่อง เพราะงั้นเราพูดถึงตัวเนื้อเรื่องไม่ได้พูดถึงความขัดแย้งภายนอก ความขัดแย้งภายในเนื้อเรื่อง My Hero คืออะไร ก็คือเหมือนตัวอาจารย์เนี่ยอยากจะสื่อครับว่าทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ ยิ่งในช่วง 5 ตอนสุดท้ายตัวอาจารย์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าแม้จะเป็นเพียงแค่คุณป้าธรรมดาคนหนึ่ง แต่เธอก็สามารถเป็นฮีโร่ให้กับเด็กคนหนึ่งที่ต้องการใครสักคนได้ แต่ทว่าตอนท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ช่วงสุดท้ายถ้าไม่ใส่มาผมอาจจะให้คะแนนมากกว่ามหาเวทผนึกมารก็ได้นะเว้ยที่ออไมเอาชุดมาให้เดกูแล้วบอกว่าเนี่ยนายพร้อมเป็นฮีโร่แล้วนะก็คือเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าสุดท้ายถ้ามึงไม่มีอัตลักษณ์ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีส้นตีนอะไรมึงก็ไม่สามารถเป็นฮีโร่ได้หรอกส่วนสำหรับเรื่องมหาเวทผนึกมารจุดขัดแย้งภายนอกเนี่ยก็คือระหว่างตัวอาจารย์เกเกะกับตัวละครครับหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าตัวอาจารย์เกเกะเคยออกมาบ่นในทวิตของตัวเองครับว่าเขาเนี่ยไม่ชอบตัวอาจารย์โกโจเพราะดันออกแบบให้มันออกมาเทพเกินไปเวลาเขียนเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยก็เขียนยากแต่สุดท้ายแล้วหลังจากที่ตัวอาจารย์โกโจตายไปก็จะมีการใส่อาจารย์โกโจออกมาในทุกๆตอนผมเคยทำคลิปเฉลี่ยไปแล้วนะครับอยู่ราวการปรากฏตัว 80-90% จากเนื้อเรื่องทั้งหมดหลังจากที่ตัวอาจารย์โกโจตายไปหลายๆคนก็เลยพูดคำว่าเกาะคนตายกินสามารถใช้คำพูดประโยคนี้ได้ครับเพราะมันก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ทีนี้ไอ้ประโยคขัดแย้งภายนอกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวอาจารย์เกเกะเขาก็สามารถเชื่อมเนื้อเรื่องได้ดีในช่วงตอนสุดท้ายแม้มันจะเป็นเพียงแค่ไม่กี่ข้อความเท่านั้นคืออาจารย์เกเกะเนี่ยได้พูดผ่านตัวอาจารย์โกโจเว้ยเหมือนให้อาจารย์โกโจพูดขึ้นมาว่าอะไรอะไรก็แต่อาจารย์โกโจช่วยก้าวข้ามผ่านผมไปสักทีได้ไหมมันอาจจะเป็นโน้ตที่ตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยตั้งใจฝากถึงเหล่าแฟนคลับอาจารย์โกโจที่ยังไม่หยุดกับอาจารย์โกโจก็ได้เว้ยแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรามองดูกันดีๆเนี่ยตัวอาจารย์เกเกะเองก็ยังไม่ move on กับอาจารย์โกโจเหมือนกันเพราะงั้นอันนี้ผมเลยบอกว่ามันเป็นข้อขัดแย้งภายนอกที่เกิดขึ้นระหว่างตัวผู้แต่งกับตัวละครเองมันไม่เหมือนกับ My Hero ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างตัวละครกับตัวละครอ่ะซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับทุกคนไม่ต้องเห็นตามผมก็ได้นะแล้วก็ถ้าให้ผมบอกเนี่ยผมก็จะพูดเหมือนกับในคลิปตัวเต็มที่ผมได้พูดไปเลยว่า curve ของมหาเวทผนึกมารในตอนแรกอ่ะมันควรจะเป็นภูเขาเว้ย landslide ลงแบบสวยๆแต่กลายว่าแม่งนั้นเป็นภูเขาหักครึ่งอ่ะก็คือตอนสุดท้ายอ่ะแม่งทิ้งดิ่งลงมาเลยครับบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูจบจืดแต่โดยรวมสำหรับผมอ่ะไม่ได้จืดขนาดนั้นมีรสแต่รสอ่อนอ่อนแบบอ่อนเชี่ยๆซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่ผมให้คะแนนเยอะมากกว่า My Hero อ่ะเพราะว่าผมเข้าใจ point ของอาจารย์เกเกะว่าเขาอยากจะสื่ออะไร ยิ่งในบทสัมภาษณ์อะตัวอาจารย์เกเกะพูดไว้ชัดเจนเลยว่ามันมีหลายอย่างที่แกอยากเล่นไม่ว่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องปรัชญานู่นนั่นนี่แต่สุดท้ายแล้วการยัดอะไรให้กับคนอ่านมากจนเกินไปคนอ่านอาจจะไม่เข้าใจแต่ตัวผมอะพอเข้าใจอยู่ไงครับถึงจะไม่เข้าใจแบบ 100% แต่อย่างน้อยก็มั่นใจว่าเข้าใจอะไรหลายๆอย่างของตัวอาจารย์เกเกะที่เขาอยากจะสื่อออกมาแน่ๆก็เลยทำให้ผมรู้สึกชอบมหาเวทย์ผนึกมารมากกว่า My Hero เอาจริงๆถ้าใครติดตามช่องมาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นแนวเนี้ยตั้งแต่ Attack on Titan แล้วใช่ปะล่ะถ้าสมมติให้คะแนนเปรียบเทียบ Attack on Titan กับมหาเวทย์ผนึกมารผมก็คงจะอวย Attack on Titan มากกว่าเพราะอันนั้นอ่ะมันจบได้ดีกว่าถึงแม้เสียงแม่งจะแตกออกเป็น2ฝั่งแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสียงแตกออกระหว่างแบบฝั่ง 70% กับ 30% อ่ะคือ70ชอบ30ไม่ชอบแต่ My Hero Academia ไม่ใช่ My Hero พูดผิดครับขออภัยแต่มหาเวทย์ผนึกมารเนี่ยแม่งดันเป็นเสียงแตกที่แบบ70กับ30 30คือชอบ70คือเกลียด <laughs> อะไรประมาณนั้นนะและอันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์ด้วยนะเว้ยยิ่งถ้าทุกคนตามพวกบอร์ดแฟนคลับชาวต่างชาติอะด่ากันยับด่ากันขนาดที่ว่าลามไปถึงบัญชี Official ของโชเนนจัมป์กันแล้วอะนะช่วงที่เวลาผมกำลังอัดคลิปให้กับทุกคนฟังอยู่ตอนเนี้ยนะครับเพราะงั้นสรุปเลยนะครับตั้งแต่ติดตามมหาเวทย์ผนึกมารมาเนี่ยผมชอบไหมผมชอบนะแต่ว่าอาจจะชอบแค่พวกช่วงครึ่งแรกซะมากกว่าครึ่งหลังก็รู้สึกมีชอบเหมือนกันบางอย่างมันก็มีเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์ที่เราคาดไม่ถึงอะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาหักล้างตอนจบที่มันทำให้เรารู้สึกว่านี่คือตอนจบของเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารที่เราตามอ่านมาจริงๆเหรอวะมันจบแบบนี้เหรอวะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับและก่อนจากกันไปครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันถึงแม้ในบางครั้งมหาเวทย์ผนึกมารจะมีหลายๆฉากที่ทำให้เรารู้สึกว้าวและอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่จนเราต้องบ่นกันไปบ้างแต่ผมมั่นใจเลยครับว่าพอมหาเวทย์ผนึกมารเดินทางมาถึงตอนจบแล้วหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้สึกใจหายแล้วก็คิดถึงพวกเขาเหล่านั้นอย่างแน่นอนครับและท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเข้ามาจากเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสนุกสนานเฮฮาไปด้วยกันนั่งซึ้งร้องไห้ไปด้วยกันต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับในคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันทีในคลิปหน้าสุเกตเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่